สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random แต่ว่ายังไม่รู้หัวข้อ เดี๋ยวหัวข้อเอาไปใส่ตอนที่ทำคลิปเสร็จหรือว่าจบท้ายคลิปก็ได้เนาะ แต่ว่าวันนี้เฟิร์สมีไอ้นี่มาใหม่ ที่จับฉลากเลือกไพ่ก็คือเลือกไม่ถูกว่าจะเอาไพ่อะไรก็เลย เอาไพ่ เอ้ย เขียนชื่อสำหรับไพ่ลงไปในนี้นะคะ เรามาดูกันว่าจะได้ เอ่อ ใช้สำรับไหนในวันนี้ เอากี่สำรับดี สี่ โอเค ในใจมันตอบสี่ ถ้าใครตอบสี่นะคะ คอมเมนต์เลขสี่มาหน่อย ดูซิ จะได้สำรับไหน ปิ้ง หนึ่ง เราต้องอ่านด้วยนะ สอง สาม และ สี่ค่ะ มา วันนี้ซื้อ background มาใหม่นะคะ น่ารักไหมเอ่ย Spiritual Card ใดๆ สำรับนี้เจ้า นี่ สำรับแรก แล้วก็ Angel Number สำรับนี้ค่ะ นี่ มีรูปปีกนางฟ้าของหมอเตย หมอเตยหมอน้ำมาแล้ว เออ ไพ่หมอเตยกับหมอน้ำ Reborn Tarot ว้าย สำรับนี้ค่ะ ของคชานันทาโร่ สำรับนี้นะคะ คือมีพี่คนหนึ่ง ส่งมาให้ น่ารักมาก ขอบพระคุณค่ะ ถ้าพี่ดูคลิปนะ ใครอยากส่งไพ่สำรับไหนนะคะ ส่งมาได้เลย เฟิร์สแบบ โอ้ น้อมรับ ส่องทางสว่างใจ ไอ้แก ฉันจะอ่านยังไงเนี่ย มีทาโร่ ทาโร่แบบ ทาโร่แบบดั้งเดิมเลยอะ แต่ แต่ภาพสวยอยู่ แล้วก็ส่องทางสว่างใจอันนี้นะคะ หัวข้อก็พอจะนึกออกแหละ แต่เดี๋ยวค่อยไปตอนท้าย เรามาดูกันนะคะว่ามันต้องคิดเลยสิ เอ๊ะ จะพูดว่าอะไรดี อ่า เดี๋ยวเฟิร์สเรียงไว้ก่อน เกี่ยวกับ อ่ะ หัวข้อ หัวข้ออะไรดีอะ จิตวิญญาณภายในตัวตนคุณ ไม่เอา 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 หัวข้ออะไรดีอะทุกคน ทุกคนใครอยากได้หัวข้อไหนนะคะ คิดช่วยมาได้เลย คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ อยากได้หัวข้อไหนเอ่ยใด อ่ะ เรามาเปิดไพ่ดีกว่า มาเช็คพลังงานก่อน เออ อันนี้ยังไม่รู้นะว่าอะไรจะเกิดขึ้น เอ่อ เดี๋ยวมันก็จะได้แหละหัวข้อ เนาะ ปึ๊บ มาเช็ค อ้าว <laughs> เช็คพลังงานหน่อยค่ะ กับคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ มับ Page of Wands เอ๊ะ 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 เปิดให้จบ ว้าว Three of Cups ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ น่ารักมาก ไพ่สวย Page of Swords ว้าว The World ค่อนข้างจะโปนิดนึงนะคะ เฟิร์สก็จะไม่ให้เห็นเยอะ อู้ Two of Cups ในนี้มีเรื่องของเพื่อนของคู่ของกัลยาณมิตร แน่นอน ร้อยเปอร์ค่ะ ร้อยเปอร์แบบร้อยเปอร์ เดี๋ยวเฟิร์สจะเล่าให้ฟัง อ้าว อันนี้ลืม The Hierophant ค่ะ Five of Swords Six of Wands Pilot The Tower อ่า The Tower มายังไง เรามาดูกันว่าหลัง The Tower จะเป็นอะไร ว้าว ดีใจอะไรก่อน หนึ่งเหรียญค่ะ แน่นอนละค่ะ คุณจะได้รับอะไรอย่างหนึ่ง น้องเล่นอะไร ดุหมา ดุหมา ก็คือว่าพลังงานของคุณนะคะ เหมือนจะมีการเริ่มต้นงานใหม่ หรือเป็นคน คุณเป็นคนที่ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบมีความพรั่งพรู พรั่งพร้อม อุดมสมบูรณ์ มั่งคั่ง มีความแบบสุขในตัวเอง คือเป็นคนที่รักตัวเอง เออ เป็นคนที่แบบ fulfill อ่ะ เออ เนี่ย The World ขึ้นมาเนาะ ปิด เป็นคนที่แบบ อุดมสมบูรณ์อะเออ เป็นคน abundant อะอืม เป็นคนที่ไม่ว่าแบบเหมือนคุณจะมีเงินหรือไม่มีเงินเงินน้อยหรือเงินมากอะไรเงี้ย คุณไม่ได้แบบยึดติดไม่ได้สนใจอะไร เออ คือมีความที่แบบ เขาเรียกอะไรอะ ค่อนข้างที่จะดึงดูดได้แล้ว แล้วก็ manifest ได้แล้ว เพราะว่าเหมือนคุณเข้าใจแล้วว่าเหมือนประมาณว่าอาจจะเจอสถานการณ์อะไรต่างๆนานามาก่อนหน้านี้เนาะ อืม แล้วก็ ทำให้แบบเหมือนคุณ คือคนที่จะใช้กฎแรงดึงดูดได้ พูด คือจะพูดเรื่องนี้ก็ไปเรื่องนี้ เรื่องนี้ เรื่องนี้ ทุกคนคงหวังว่าคงไม่งง คือ คิดว่านะ เฟิร์สคิดว่า คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ จะเป็น feel แบบ เหมือนคุณเจออะไรผ่านอะไรมาแล้วอะ เออ มีการ transform ตัวเองก็ได้ มีการ transform ตัวเองต่างๆนานา เออ แล้วก็ บางคนมีเกณฑ์แต่งงานนะเนี่ย ที่เฟิร์สมองเห็นอะ มันเกี่ยวแล้วเนี่ย แต่งงานเลยเหรอ <laughs> คือตัวเองยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้มีแฟนเลยนะโสด แต่ แต่เดี๋ยวมันมีการเฉลิมฉลองมี Hierophant ขึ้นมา แล้วก็มีเรื่องคู่ขึ้นมา ให้เฟิร์สคิดยังไงอะ เออ จะได้แต่งงานเหรอ หรือจะได้เจอคู่ จะได้เจอเนื้อคู่หรือเปล่า เนื้อคู่ประตูถัดไป แต่ที่รู้ๆว่าคุณเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ เออ หรือว่าจะมีคู่แบบมา spark ติดกันเลยแบบผมขอแต่งงานเลย เจอปุ๊บ ขอแต่งงานครับ นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ แต่ค่อนข้างที่อะ สมมุติว่าถ้าเกิดคุณมีคนที่คุยอยู่ แล้วรู้สึกว่าคนนั้นแบบมันดึงดูดหรืออะไรก็ตามนะ เหมือนเขากำลังวางแผนที่จะแบบไปเฉลิมฉลองหรืออะไรกันก็ได้ หรือแต่งงานก็ได้นะ อันนี้ที่เฟิร์สแบบมันขึ้นมา แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือเหมือนเร็วๆเนี้ย เหมือนคุณได้ประสบความสำเร็จ อืม อะไรบางอย่างได้รับชัยชนะเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เออ อาจจะเกี่ยวกับการพูดก็ได้ แต่ เนี่ย ใช้ไพ่แบบที่ไม่ค่อยใช้มันจะเป็นอย่างเงี้ย Page of Swords คือ ให้ระวังเรื่องความใจร้อน ให้ไตร่ตรองให้ดี เออ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะคิดหรือจะทำหรือกำลังจะลงมือทำสิ่งใดการใดก็ตามนะคะ ให้ไตร่ตรองให้ดี แล้วคุณ แต่ แล้วคุณจะได้ คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องเรื่องนั้น ไม่ว่าจะเรื่องการเลือกคู่ การเลือกคนที่เข้ามานะคะ ให้ดูดีๆ แล้วก็เร็วๆนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ในสิ่งที่คุณคาดหวังไว้นะ เฟิร์สคิดว่าใครที่กำลังรอเงินก้อนหรือเงินกู้ หรือของขวัญบาง บางอย่างอยู่ คุณจะได้รับจากจักรวาล เออ สิ่งที่ขอไว้แล้วมันตรงกับเนี่ย สองถ้วย คุณจะเจอ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เจอคู่ก็เป็นฟีลแบบกัลยาณมิตรเอ่ยใดนะคะ แล้วก็ เขาจะมามอบสิ่งของให้ หรือไม่ก็เนี่ย ได้ทั้งคู่ ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งของอะไรก็ตาม มันแบบพรั่งพรูเพียบพร้อม ใดๆ แล้วก็ เออ ประมาณนั้นค่ะ ต่อไป อุ๊ย กระเด็นออกมาแล้ว Queen of Wands คุณเป็นคนที่แบบมีความครีเอทีฟ เป็นคนเก่ง ปรับตัวเก่ง มีแบบมี เขาเรียกอะไรอะ มีความ มีเสน่ห์ เออ มีความสดใส สดใส มีเสน่ห์ แบบไปอยู่ใกล้ใคร เขาก็แบบว่าเหมือนเป็นพลังงานดีๆ ใกล้ๆ แบบเหมือนแบบ พอคุณไปอยู่ใกล้ใครใช่ไหม มันก็เป็นพลังงานดีๆที่ คนรอบข้างเขาได้รับไปด้วยอ่ะ เออ เหมือนแบบรอยยิ้มของคุณหรือ เอ่อ ลักษณะท่าทางหรือไม่ก็แค่คุณเดินเข้าไปหน้านิ่งๆอ่ะ เออ คนก็แบบมีความสุขแล้วอ่ะ คนก็ได้แบบเหมือนรับรู้ถึงพลังงานบางอย่าง ก็เป็นได้ ไปเรื่อย ต่อค่ะต่อ จริงๆอยากจะจับฉลากอีก ขออีกสักอันหนึ่งได้ไหม รู้สึกมันน้อย ขอสัก ห้า ห้าหรือหกดี อ่ะ เราขอดูก่อนว่าได้อะไร ชนะ มาดูกันค่ะ ตับ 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 Card of Time โอเค เออ เฟิร์สยังไม่ได้บอกเลยนะว่า คนที่ คือคนที่เข้ามาดูคลิปอะ เออ ราศีอะไร วัน วันที่เท่าไหร่ หรืออะไรไง ก็เดี๋ยวมาใช้ Card of Time แล้วก็ขออีกสักใบเสริมเสริมหน่อย เพื่อความแบบ เลิศเลิศ มับ Heaven and Earth Tarot ค่ะ ไม่ต่างกันเลย สองสำรับเนี้ย แต่ก็ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ เปิดมาแล้ว จัดไป จัดไปค่ะ จะได้มีอะไรเล่นเยอะๆ เรามาดู Card of Time เอ้ย เดี๋ยวก่อน เปิดอันนี้ให้เสร็จก่อน King of Swords งงเข้าไปใหญ่เลยทีเนี้ย ขอแบบ ขอกอใหม่ได้ไหมทุกคน กอกลับได้ไหม ปึ๊บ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  เก็บไพ่ เอาแค่สิบใบพอค่ะ <laughs> ได้หรอ ได้ มันก็ต้องได้ ไม่ได้ก็ต้องได้ สิบใบพอ แล้วมาใช้ Heaven and Earth กันค่ะว่า ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ กับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ คิดชื่อไม่ออกเลยจริงๆ ไพ่อยากบอกอะไรนะคะ แสดงว่า เขาเรียกอะไรอะ มีอะไรบางอย่าง อืม ที่ไพ่นี้อยากจะออก ก็ไม่ค่อยใช้เลย ไม่ค่อยใช้ อ่า เข้าใจแล้ว Four of ถ้วย สี่ถ้วย ว้าว The Magician ชอบชอบ กิ้งทำไมก็ไม่รู้ แต่ชอบ เขาหล่อมาก ไพ่ใบเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อนค่ะ แน่ แล้วก็นี่สี่ถ้วย อันนี้เอาห้าใบพอ เป็นแบบพอเป็นพิธี Queen of Wands เห็นไหม สำรับนี้เก็บเขาไป เขาก็มาออกสำรับนี้ค่ะ เพราะคุณเป็นคนเก่ง แล้วคุณก็ปฏิเสธไม่ได้ด้วยว่าคุณเก่ง คุณเก่ง คุณมีความสามารถ คุณแบบมีแบบเขาเรียกอะไรอะ มี passion มีไฟ แล้วคือ พูดเลยว่าไพ่ใบเนี้ย ที่นั่งข้างๆปกติอะจะเป็นแมวใช่ไหม แมวดำ แต่นี่เขาเป็น panther ค่ะ เป็นเสือ เสือ panther สีดำๆอ่ะ เสือดะ เสือดำอ่ะ เลิศมาก แล้วแบบ fire แบบว่า ไฟมันแบบลุกโชนอ่ะ คุณเป็นคนที่มีแบบ มี passion มีแรงบันดาลใจ เป็นคนที่สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นได้ก็ได้ เป็นคนที่มีความสามารถ เก่งกาจ แต่เหมือนตอนนี้คุณยังไม่กล้าออกจาก comfort zone หรือเปล่า คุณยังอยู่ในที่เดิมๆ loop เดิมๆหรือเปล่า เลยทำให้แบบมันยังไม่มีอะไรคืบหน้า เหมือนแบบคุณจะต้องจะต้องจบกับ part เนี้ย แล้วมันกำลังจะจบแล้ว เพราะว่ามี Tower ขึ้นมา เออ เฟิร์สคิดว่ามันจะกำลังจะที่จะมีการเปลี่ยนแปลง คุณจะได้หลุดออกจาก comfort zone อืม แล้วแบบคุณจะได้ใช้ความเป็น The Magician ความสามารถของคุณได้แบบ flow มากกว่านี้ เออ ความเป็น Queen of Wands ความเป็นเนี่ย สองคนนี้คือคนที่เก่งมากๆ เป็นนักปราชญ์ เป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบ คนที่มี เอ่อ ญาณอย่างรู้ เป็นคนที่มีปัญญาญาณ เป็นคนที่ไม่รู้ว่าจะหาคำไหนมามันแบบเก่งอ่ะ เออ คือเขาโคตรเก่ง มีศักยภาพ มีพรสวรรค์ อ่ะ รวบรวมไว้ในคำเดียวกัน พรสวรรค์ เออ แล้วทุกคนมี ทุกคนมี แล้วต่อจากเนี้ยไปอ่ะ ถ้าคุณออกก้าวออกจาก comfort zone อ่ะ ทำอะไรแบบที่ไม่เคยได้ทำ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ อะไรที่คุณรอคอยไม่ว่าจะเป็นความรัก กัลยาณมิตร หรือคนมาร่วมเดินทางคู่ บารมี หรือคนแบบที่เข้ามา support ในสิ่งที่คุณอยากจะทำเนี่ย คุณกำลังจะได้เจอ เออ แล้วเผลอๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณได้มีการที่เหมือนไปกู้เงิน หรือทำบัตรเครดิต หรืออะไรก็ตามเนี่ย มีโอกาสที่ผ่านนะคะ บอกเลยในช่วงนี้ แต่ต้องออกจาก comfort zone ใดๆ เหมือนมันมีความที่แบบไม่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงอ่ะ เออ เหมือนยังแบบเกรงๆกับความเปลี่ยนแปลงอยู่ แต่ก็แบบอีกใจหนึ่งก็สู้ อีกใจหนึ่งก็เกรงอ่ะ เออ แต่เดี๋ยวคุณจะไม่เกรงแล้ว พูดเลยเพราะว่าสิ่งดีๆมันรออยู่อ่ะ เออ อยู่ที่ว่า ถ้าคุณเกรงคุณก็ไม่ได้ เออ <laughs> ตามนั้นแม่ ต่อค่ะต่อ หมับเข้าให้ ว้าว Ace of Swords ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ สิ่งที่สมมติว่าคุณจะมีการที่จะไปพูดหรือ หรือไปสัมภาษณ์ หรือการที่ตอนนี้ถ้าคุณเจออะไรอยู่อ่ะ คุณจะผ่านมันไปได้ ขอให้รู้ไว้เลยนะตอนนี้แบบมันแบบเก้ๆกังๆหรืออะไรอยู่อ่ะ ขอให้รู้ว่ามันจะ โฟลว์ คุณจะผ่านอุปสรรคไปได้ ปัญหาต่างๆนานาที่มันเข้ามา เออ คุณจะผ่านไปได้อย่างแน่นอน ขอให้รู้ไว้ ขอให้ใช้สติปัญญาในการฟาดฟัน อืม แล้วมันจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ต่อค่ะ ต่อ ว้าว สิบถ้วยค่ะทุกคน อนาคตที่สดใสรออยู่ เออ ถ้าคุณไม่กล้าออกจาก comfort zone ตรงเนี้ยสักที มันก็ คุณก็ยัง มัน มันก็จะช้าไปอีก เออ เวลามันก็จะล่าช้าไปอีก แต่เมื่อไหร่ที่คุณกล้าเปลี่ยน กล้า transform ตัวเอง กล้าเปลี่ยนแปลง ไม่ ไม่กลัว เพราะว่ามันแบบตอนนี้เหมือนแบบคุณเป็นคนที่มีความสามารถอะ เป็นคนที่มีศักยภาพ มันต้องดึงออกมาใช้ได้แล้วอะ เออ เพราะเดี๋ยวนี้เหมือน อะ ไม่ว่าจะเป็น มันต้อง มันต้องลุกขึ้นมาได้แล้ว เออ ก็จะบอกไงดีแล้วเนี่ย เนี่ยเขาบอกว่าสำ- สำเร็จแน่นอน อ่านไม่ออกมันเป็นตัวเขียนเนาะ เพออะไรอ่ะ เพอร์เล็กเต็ดหรอ ช่างมัน แต่มีคำว่า success ก็คือสำเร็จแน่นอน ความสุข ความสำเร็จ อืม แล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นเรื่องคู่หรืออะไรก็ตามเนี่ย มีโอกาสที่จะได้แบบเคียงคู่กันไปจนตราบนานเท่านาน เออ มีลูกด้วยกันเอ่ยใด แต่งงงแต่งงานก็ได้นะคะ ถือว่าพลังงานดีมากๆเลย นี่มีแค่สี่ถ้วยอย่างเดียวนะคะ ที่แบบ ที่เขามาแบบบอกอะไรสักอย่าง เนาะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะเปิดเป็นไพ่ Card of Time อ่ะ เลยเวลามาแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฟิร์สไปหยิบไพ่ก่อน แล้วจ้า Card of Time มาดูกันค่ะว่าคุณ ในนี้มีราศีหรือวันอะไรหรือเลขอะไรที่เกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ วันเกิด เลขประจำตัวตอนแบบสมัยประถมอนุบาล หรือว่าจะเป็น เอ่อ มัธยม หรือจะเป็นมหาลัย หรือจะเป็นเบอร์รองเท้า เบอร์หมวกกันน็อก หรืออะไรก็ตามได้หมด หาทำไปทั่ว ติดตลกไง สิบสองค่ะ มาแล้ว เลขสิบสอง Tuesday วันอังคารค่ะ เลขสาม ราศีพฤษภค่ะ เลขสอง ใช่ไหม อืม เลขสิบค่ะ Friday เลขหกค่ะ เลขหกค่ะ เบิ้ล เบิ้ลเลย หกหก แล้วก็ราศีกรกฎค่ะ เลขสี่ Sunday วันอาทิตย์เลขหนึ่งค่ะ Scorpio พิจิกค่ะ เลขแปด แล้วก็ราศีธนูค่ะ เลขเก้าค่ะ แล้วก็ราศีเมษค่ะ เลขหนึ่ง หรือเปล่า เออ เมษ เลขเก้าค่ะ วันพุธค่ะ เลขสี่ ราศี เดี๋ยวนะ นึกก่อน ราศีมีนค่ะ เลขสิบสอง เลขหนึ่งค่ะ เลขสอง วันจันทร์ค่ะ และสุดท้ายค่ะ มับ ราศีสิงห์ค่ะ เลขห้า มาเก็บไพ่ นี่นะคะคือเลข แล้วก็ลัคนาราศีแล้ววันเกิดนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับคุณ ต่อไปนะคะเฟิร์สจะใช้เป็นส่องทางสว่างใจ เขาอยากจะออกมา อยากจะรู้ว่าเขาอยากจะพูดอะไรกับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ ทุกคนค่ะ ถ้าเกิดดูมาถึงตอนนี้นะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้เฟิร์สด้วยนะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ เฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ที่ เอ่อ ใต้คลิปแล้ว ทักมาได้เลย อืม มา เราไม่สามารถเปลี่ยนความรู้สึกใครได้ ที่ทำได้แค่ปรับใจเราเอง ว้าว อันนี้ก็คือเหมือนแบบ คือเราไม่สามารถเปลี่ยนใครได้จริงๆค่ะทุกคน เราต้องเปลี่ยนมา มากลับมาอยู่ที่ใจเราเอง กลับมาอยู่ที่ตัวเราเอง เออ อันนี้เรื่องจริง ต่อไป อุ๊ย อันนี้เขาเปิดอยู่แล้วอะ ไม่มีคำว่าบังเอิญในการพบกัน อืม อันนี้ของจริง ก็คือการที่คุณได้มาดูคลิปเฟิร์ส ใครที่มาใหม่นะคะ ไม่มีบังเอิญ แล้วคุณจะได้ดูต่อไปต่อไปเรื่อยๆ คุณจะดูแบบไม่หยุดไม่หย่อน มันมัน ไม่ว่า อ่ะ อันนี้เฟิร์สพูดเรื่องบังเอิญก่อนเนาะ เหมือนคุณจะเจอสถานการณ์อะไรก็ตาม ขอให้รู้ไว้เลยว่า แม้แต่คนคนหนึ่งที่แบบเข้ามาคุยกับคุณ หรือคุณเดินผ่านแบบแม้แต่นิดนึง หรือแม้จะมด หรือแม้แต่อะไรนิดนึงก็ตาม ให้ลองสังเกตดีๆ ทุกเรื่องมันไม่มีอะไรบังเอิญ เออ เข้ามาเพื่อแบบอะไรสักอย่างอะ ให้คุณรู้ หรือให้คุณรับรู้บางสิ่งบางอย่าง ลองสังเกตให้ดีๆนะคะ ชีวิตในชีวิตควรหาเพื่อนที่รู้ใจสักคนหนึ่งก็ยังดี ถึงไม่พูดอะไร ก็เข้าใจทุกอย่าง คุณจะได้เจอค่ะ เพื่อนที่รู้ใจหรือคู่ที่รู้ใจก็เป็นได้ ความหวังและความฝันสุดท้ายก็ต้องขึ้นอยู่กับความจริง ใช่ค่ะ อันนี้ก็ใช่ สวดมนต์บ้าง นั่งสมาธิบ้าง แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรบ้าง บางทีชีวิตอาจจะดีขึ้น ใช่ อันนี้ใครที่อ่ะสมมติถ้าไม่ชอบสวดมนต์นะ บางคนแบบเหมือนแบบแอนตี้การสวดมนต์หรือไม่ได้ศาสนาพุทธก็เฟยเข้าใจ อันนี้ก็คือแบบ แต่ว่าการนั่งสมาธิคือโคตรจะแบบเป็นยาวิเศษ พูดเลยว่านั่งสมาธิก็มีเขาเรียกว่าอะไร ได้รับกุศลที่ยิ่งใหญ่เช่นกันนะคะ เอ่อ แผ่เมตตาเนาะ นั่งเสร็จก็แผ่เมตตาในคริสต์ เอ่อ ศาสนาคริสต์หรือทางตะวันตกหรือแบบต่างชาติเนี่ยเขานั่งกันแบบเยอะมาก คือแบบเป็นแบบ คือมันมีมันตั้งนานแล้ว เอาจริงๆอะ ไม่รู้ว่าคนอื่นรู้ไหม แต่เฟิร์สอะ เพิ่ง เพิ่งมารู้ว่าแบบ จริงๆอะรู้มานานแหละ แต่ไม่ได้สนใจ เออ เพิ่งมาสนใจในช่วงแบบเนี้ย ปีเนี้ย อืม มีความที่มาสนใจการนั่งสมาธิมากขึ้น ปกติเฟิร์สจะสวดมนต์อย่างเดียว คือตอนนี้ไม่ค่อยสวดมนต์เลย นั่งสมาธิอย่างเดียว เออ จริง แล้วมันแบบมันช่วยทั้งสติเรา เวลาเราโมโห เราจะรู้ทันอารมณ์เรามากขึ้น แล้วเนี่ย คุณก็จะรู้ทันสภาวะอารมณ์เวลาแบบ เหมือนคุณจะไม่มาเสียใจทีหลังแล้ว ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามอะ ไม่ว่าจะทำอะไรลงไปอะ คุณจะมีเขาเรียกอะไร มีสติในการยั้งคิดว่าเนี่ย เอ้ย มันไม่ถูก เราไม่ควรโมโหเว้ย เออ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าสมมติว่าแบบก่อนหน้านี้ก็แบบคุณเป็นอย่างที่เฟิร์สพูดเนาะ คุณจะมีเหมือนเขาเรียกอะไร มีความผู้ใหญ่มากขึ้น มี มีหลายคน เฟิร์สคิดว่าหลายๆคนน่า น่าจะแบบ อายุแบบ ไม่เกินยี่สิบไหม ไม่รู้อะนะ อาจจะมีนะ คิดว่าอาจจะมี หรือไม่ก็แบบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอะ เออ คุณเหมือนทุกคนนั่นแหละ มันจะโต ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่เนาะ เฟิร์สพูดเลยว่าทุกคนจะมีการแบบเติบโตมากขึ้น มีการที่แบบยกระดับจิตอะไรเงี้ยมากขึ้น ชีวิตเรามีไม่กี่คนที่จะเป็น comfort zone อย่าลืมรักษาไว้ให้ดี จริงๆก็เป็นตัวเราเองนั่นแหละค่ะ ที่เป็น comfort zone เราเอง อันนี้ฉีกทิ้ง หลอกหลอกพูดเล่นค่ะ
อะไรของแม่หมอ
เก็บไพ่ก่อนนะทุกคน ในทุกบทเพลงมักจะมีบางคนซ่อนอยู่เสมอ คนเหล่านั้นคือคนสำคัญในชีวิตของเรา อันนี้ไม่รู้ ถ้าเกิดว่าคุณฟังเพลงแล้วแบบว่านึกถึงแล้วมันเศร้าอ่ะ เออ ก็ให้รู้ว่าถ้าสมมติมันมีนึกถึงใช่ไหม ก็ขอบคุณเขาในสิ่งที่แบบมัน มันมีความนึกถึงแล้วมันเจ็บปวดอ่ะ ก็ให้ขอบคุณเขาที่เขาได้แบบทำให้คุณแบบได้เรียนรู้อะไรต่างๆนานา เออ เหมือนได้คุณได้ตระหนักรู้ในบางเรื่อง เหมือนแบบแต่ละคนเนาะ บางคนก็เข้ามาเพื่อสอนอะไรเราบางอย่าง จงขอบคุณไม่ว่าจะคน ไม่ว่าจะแบบเขาจะทำร้ายเราหรือเขาจะดีกับเราหรืออะไรก็ตาม ให้ขอบคุณในทุกๆคนหรือทุกๆเรื่องที่มันเข้ามานะคะ นะคะ เพราะว่า เขาได้สอนหรือสิ่งสิ่งนั้นน่ะได้สอนอะไรเราบางอย่างแน่นอน อืม เหมือนให้มองเห็นประโยชน์อะ เออ ให้มองเห็นประโยชน์ในทุกๆสิ่งที่เข้ามาไม่ว่าจะร้ายหรือดี อ่า มันทำไมลื่นๆ มือฉันลื่นเหรอเนี่ย อีกสามใบหยิบมาเลยแล้วกัน ขี้เกียจสับ กับบางคนผ่านมาแล้วผ่านไป แต่กับบางคนมาเพื่ออยู่ในหัวใจตลอดกาล ใดๆ passion สำคัญแต่สาเหตุของการเกิด passion สำคัญกว่า อ่า คุณต้องหาแรงบันดาลใจ เออ เพื่อที่จะมี passion นั้น อย่างเช่นแบบ สมมุติว่าอยากจะร้องเพลงเหรอ ไม่รู้ว่าจะไม่ต้องยกตัวอย่างหรอกเนาะ เออ ทุกการกระทำของของทุกคนล้วนมีเหตุผลเสมอ อย่าเอาเหตุผลของเราไปตัดสินคนอื่น อู้ อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ จริง อย่าเอาเหตุผลของเรา ทุกคนคือมีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วทุกคนก็มีทั้งด้านดีและด้านร้าย เฮ้ย เออ ถูกแล้ว พูดถูกแล้ว มีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี อืม คือมีทั้งขาวทั้งดำอะ ในทุกๆคนอะ เออ จริง วันหนึ่งคุณจะเข้าใจในความเป็นมนุษย์เพื่อนน่ะ เพื่อนร่วมโลกกันเนี่ย ทุกคนควรรักกันไว้ ควรมีความรักแต่ที่แบบ ที่สำคัญที่สุดคือ เนี่ย เฟิร์สคิดว่าหลายๆคนอะ คือจะเริ่มไม่ตัดสินคนอื่น จะเริ่มเข้าใจผู้คนมากขึ้น จะเริ่มเข้าใจเนี่ย เออ เพื่อนร่วมโลกมากขึ้น ไม่ว่าเขาจะทำอะไรแสดงว่าเหมือนแบบ คือในการกระทำที่ออกมามัน เขาที่เขาสื่อออกมาไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นการนินทา การแบบวิดว้ายหรือโกรธเลยก็ตาม คือเนี่ยสิ่งสิ่งนี้คือมันเป็นเหมือนเป็นปมในใจหรือเป็นเหตุการณ์อะไรต่างๆที่มันทำให้เขาเกิดสิ่งนั้น หรืออาจจะเป็นอะไรสักอย่าง อืม ซึ่งเดี๋ยววันหนึ่งอะพอเขาตระหนักรู้ว่าเขาก็จะไม่ทำมัน เออ หลายๆคนที่แบบเหมือนเริ่มตื่นรู้ เริ่มตระหนักรู้ เขาก็จะเริ่มแบบไม่ คือมันจะเริ่มเข้าใจในเรื่องเนี้ย แล้วมันจะแบบไม่ ไม่ตัดสินคนอื่นอะ อืม มันจะมีการที่แบบ ไม่ตัดสิน ไม่ว่าร้าย ไม่พูดอะไรที่แบบ บอกไม่ถูกเนาะ เดี๋ยวคุณจะเข้าใจแน่นอน โอเค ต่อไปขอไพ่ spiritual card นะคะ ห้าใบ มีฟิลเตอร์หลุดบอก ผมฟูมากเลยวันนี้มันไม่ได้ เหมือนเฟิร์สปล่อยให้แห้งเองอะ มันเลยแบบ มาแล้วหนึ่ง อย่าลดมาตรฐานของตัวเองลง มันดีอยู่แล้วที่เธอจะมีมาตรฐานในตัวของตัวเอง พูด พูดผิด ในตัวของเธอเอง นั่นแหละก็คือเหมือนอย่าลดมาตรฐานตัวเองค่ะ คุณคือคู่ควรกับรักที่ดี หรืออะไรก็ตามที่มันดีเสมอ อืม ขอให้แบบคุณตั้งมาตรฐานไปเลยนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่สุดยอดแล้ว มับ จำไว้นะชีวิตคือการเรียนรู้จงสนุกกับทุกบทเรียนในชีวิตของเธอ ลองถามตัวเองซิว่า ทิฐินะให้อะไรสบายใจหรือยิ่งทุกข์ อ่า จริงทิฐิอะ มีแต่ความทุกข์นะ เวลามีทิฐิ การยึดถือยึดมั่นในตัวตน การที่เราไปยึดติดหรืออะไรเงี้ย ในแบบอ่ะอำนาจต่างๆ อำนาจบารมี หรือเงินทอง สุดท้ายแล้วมันพังหมดเลย มันพังจริงๆทุกคน แล้วเฟิร์สคิดว่าหลายๆคนนะคะ ที่แบบได้ผ่านอะไรมามากมาย จะรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีเลยว่าแบบในการที่แบบไปยึด การยึดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยึดอะไรก็ตามอ่ะ มัน มันจบไม่สวยอ่ะ สุดท้ายแล้วจริงๆ ไม่ต้องสงสัย เขาคู่ เขาคู่ เขาคือคู่แท้ของเธอ ว้าย คนไหนเอ่ย ขอแสดงความยินดีกับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วตั้งชื่อว่าอะไรดีอ่ะ โอ้ย คิดไม่ออกเลยอ่ะทุกคน ฝึก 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 ฝึกทุกวัน แล้วเธอจะชำนาญไปเอง ต่อไปเปิด Angel Number กันค่ะ เฟิร์นไม่อยากให้เกิน สามสิบ นาที หยิบมาเลยละกัน แล้วอ่านรัวๆเลยนะ อืม เอาแค่นี้พอ ไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลย ห้าหก เราจะอยู่ข้างๆคุณเสมอ ใช่ เฟิร์สก็ด้วย เฟิร์สจะอยู่ข้างๆทุกคนเสมอนะคะ รักนะจุ๊บๆ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม เธอควรจะรอบคอบกับเรื่องนี้ หนึ่ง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  คำตอบคือใช่ มันมีค่ามากพอให้เธอพยายามเพื่อมัน ใช่ อะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ ตรวจสอบให้แน่ใจซะก่อน มันใกล้แล้ว มันใกล้จะสำเร็จแล้วนะ จะทนทุกข์ไปทำไม ใช่ ความทุกข์เกิดจากความคิดของเราค่ะ แล้วก็ สองสองแปดแปด รักตัวเองให้มากกว่านี้ ทุกคนค่ะ ขอเป็นกำลังใจแล้วขอทุกคนสมหวังในความรักนะคะ บ๊ายบาย